มาค่ะ หารายได้เพิ่มกัน อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ อย่ากลัวผลลัพธ์ จงลงมือทำ เราก็ถึงจะรู้คำตอบ ทุกการเปลี่ยนแปลงก็ยากแหละ แต่มันก็มีข้อดีเสมอนะ ยิ่งเราชอบช้อปปิ้ง ยิ่งสบายเลย แค่คลิก ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ แค่มือถือครั้งเครื่องเดียว เราก็ช้อปปิ้งได้ทุกที่ทุกเวลาที่มีอินเทอร์เน็ต ซึ่งเราก็เล่นและใช้กันอยู่ทุกๆวันอยู่แล้วถูกไหมคะ เปลี่ยนจากการช้อปปิ้ง มาเป็นการสร้างรายได้ไปด้วยระหว่างที่เราช้อปปิ้ง ลงทุนเพียงหลักร้อย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากแค่ซื้อใช้อย่างเดียว เรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของแอปพลิเคชันนี้ สามารถมีร้านค้าออนไลน์ ขยายงานง่ายๆ แค่แนะนำแอปพลิเคชันนี้ให้คนอื่นใช้ เปลี่ยนจากการซื้อเขาใช้ มาซื้อสินค้าของเราเอง ตังเราซื้อสินค้าเรา เงินจะไปไหนคะ แล้วมาสร้างชุมชน คนใช้สินค้าแถมสุขภาพดีมีเงินใช้ เลือกเอาค่ะ ตังจะไปซื้อคนอื่น เลิกได้แล้ว ได้เวลาและได้โอกาสสร้างกำไรให้ตัวเอง สนใจเม้นมาเลย มาค่ะ มาเป็นชุมชนเดียวกับอลินนะ